ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ นี่ ดอกบัวเผื่อน สีม่วงนะคะ สวยๆ หน้าศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ นี่วิวตัวเมืองขอนแก่นนะคะ จะมีศาลหลักเมือง อันนี้ด้านแปะศาลหลักเมืองจำลองแปะ ทองคำเปลว ดอกไม้ธูปเทียนที่นี่นะคะ อันนี้คือองค์ศาลหลักเมืององค์จริงที่อยู่ใน ศาลนี้นะคะ สวยงามมาก วันนี้คือวิว ศาลหลักเมืองนะคะ มีท้าว วิรูหกเทพประจำทิศใต้ มีทั้งหมดสี่ทิศนะคะ สวยงามนี่คือวิวบรรยากาศ บริเวณของศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ร่มรื่นสวยงาม วิวทิวทัศน์ ให้นั่งเล่นชิลๆเป็นสวนหย่อมสวยๆนะคะ นี่เลย บรรยากาศดีมากมาขอพรเผื่อทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ทำอะไรก็มีชีวิตที่มีหลักแหล่งมีที่ดินมีบ้านของตัวเอง เหมือนกับที่มีหลักเมืองเป็นของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ จุ๊บๆ